Wait. <laughs> i'm <laughs> โอ okay. เครอบนี oh, thrill, right? ้พี่มิกกี้ไปพี่มิกกี้ออกไปอันนี่หม่พวกทุกคนมาไว้ไม่ต้องเดียกันหรอนั่นดิไม่ปิดเทอมพี่ผมว่าปิดเทอมแต่ว่าแบบไม่ไปทำงานหรอทำงานก็ทำงานปกติช่วงนี้ผมผมว่างนะอน่างไรอย่างเช่นมิกกี้เขาติดทำงานไม่ใช่หรอ อ๋อทำาคืนพี่ี่กกี้วําทำาคืนเขาทำาน,นเป็นกกายพี่วิกกี้เะที่ยวตอนเชา้าไ,ไม่นอนจะไหวแลนะ้วน่ะเออไม่แกแกกลับมาแล้วแกนอนเนี่ยพี่กลับมาแล้วแกบอกว่าแกเปิดคอมสักพักหนึ่งแล้วแกก็หลับอ่ะบางทีอะอืมแบบหลับคาคอมอ่ะแล้วก็ตื่นมาเล่นกับพวกเราพี่เป็นแบบเนี้ยเจ็นอืม

mình làm phép đi โอเคม่ไกลโอเคพี่สาวพี่เวลาตอนนี้ผมไม่ได้ติดอะไรแล้วพี่สาวว่างถ้าจะทําก็ทําได้อยู่แต่ก็แล้วขึ้นอยู่กับพี่จะทำไหมแล้วก็ขึ้นอยู่กับช่างแต่ว่าเราสามคนได้หมดเสียก็รอทําอยู่ผมบอกรอดูช่าง บาเปล่าเนี่ยไปอย่ากระจกแต่เองอะไรวะรักอะไรพี่ทำอะไรนี่เอาไปชอบวะาอยู่กระจกนั่งแต่เองกระจกอะไรพี่กรถหรอไม่แต่ทุกบาทแล้วไม่แต่ยันไฟเลยเออเป็นแล้วนะบักแล้วนะ เฮ้ยบักอะไรนะนี่มันบักเยอะไปไหนตอนแรกบอกว่าบักไม่มีโอ้โหตอนนี้เหมือนพอคนเล่นเยอะบักทุกอย่างโอ้บักแดกอ่ะเออไปคาสิโนไฮยอลไม่ต้องถึงบักไหนหรอกเล่นในพีโอไม่บักเลยอืมว่าหลังงานมาโอ้โหพอคนเริ่มโอนตัวกันได้เยอะนี่โอ้โหบักแดกเลยอะ ไม,ไ,มไม่ต้องถึงบักในไฮไม่ต้องถึงบักในไฮหรอกพี่ไอบักในฟีลโอมบักเลไอบักเก็บเงินในตู้เซฟอบบไม่ยังเป็นอยู่เลยผมต้องออกเกมเข้าใหม่อะเพราะว่าเอ่อใช่ยาเซ็กชั่นใหม่ก็ไม่หายกลับไปหมดออฟไลน์กลับมาออนไลน์ใหม่ก็ไม่หายเลยต้องรีเกมเพราะว่าขนาดผมอะกดลับในเนี่ยลับไก่พี่ลับไอตังในไวท์วูดขับใช่ปะ่ะเออก็ไม่ได้ <S <S Well, there goes the element of surprise, y'all. This gonna be a hard fight. The interrogation cell's upstairs. Fire. Soon as you find that deal, you call K.I. all right? As soon as you get in there, hang up the call Hey, what's going on out there? And hey, who the fuck are you, you little bitch? You don't look like the rest of these clowns. Fuck off out of here. Who you calling, your mama? Put that shit away. What up? Put me on the motherfucking... Hey, hey, Pisa. I'm เราะไม่แขงเล่นัน <it> อ๋อเล่นออโต้ช็อปเลยลเท่าบ้านโอส่งกับเป็นไอ้นี่จริงแบ็กเอาจริงยูโยนดิสติคอนตัวผม Show him where the recipe is and be quick about it, motherfucker. I said be quick about it, motherfucker. I'm giving it over. I'm sorry, Holmes. Little bitch. All right, you got it? Now look at that motherfucker. Make sure he never forgets your get the fuck out of there. Fuck me. dominant unlucky เออพ่สาพี่ไอข่าวทะเบนหนึ่งไอล้นอ่ะพี่มันก็ไม่ยากนะเพราะว่ากลัวเครออีเครือบินเจตจะมาผมก็ถึงแล้วน้อีพสาเนาะไม่ได้ยากเลยลู Buckle up, yo. Get your foot on the what? gas, get the hell above ground, and then lose them. We're gonna show these fools what the a response time is.

โผลแล้ว<ป>จะรวยมีใเชื่อหรอ p ัอ3สามเล่นมาเนีาย5ที่แล้วเฮ้ยแต่ว่า PS มาตินไปได้นะเพราะว่าโปมันหายากไอ้พวก PS อ,อ,อ่ะเว้นแต่พว,พวที่แบบต่างม,มันเฟร้มาเลมัยโปร <S ี s 3น้งห่าวน่าจอมเบิ้มบุญดีนะ That pit little Was that shit really buried? This some treasure hunt bullshit, Kay? Not yet, girl. Treasure comes when you drop that shit off. Get your ass up here to the meat. าอยู่ป่ะพี่อยู่ป่ะอ๋ออยู่อ่าพี่พี่ว่าพี่ดูเท่าที่ผมเล่นมาพี่อ่าให้หนึ่งให้สามใช่ไหมอ่าเราก็ไอ้ที่แตกไปพี่ว่าผมตั้งใจเล่นไหมเอาแบบไม่อวยเพราะผมตั้งใจเล่นสุดทอ่ะแม่งเม้มโคตรแล้วลูขนก็ลุกด้วยอืมก็ลุกเออขนแม่งลุกพี่เมื่อตั้งแต่อ่ยทำให้หนึ่งดีแล้ว เพราะผมไม่อยากพลาดให้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแนลงแบบดีแสดงว่าเรามาถูกทางมันจะได้หายง่วงจะได้หายง่วงเราเล่นอะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันแบบทำให้เราง่วงนอนเล่นรู้สึกว่าไม่อยากเล่นนี้แสดงว่าคืนน่ม่ใช่ใช่ใช่เปนื่อย I'm gonna wait out front for y'all, okay? See you in a second. แต่ดีเนาะพอตายเพราะอุบัติเหตุกันเองดีนะไม่ตายเพราะพวกมันอะ่นะนะ้องพิสาเนาะดีกว่าไปตายเพราะพวกมันอะ่อพะพวกพวกบด